อ่ะสวัสดีนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมอ่าชาว YouTube แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มีเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ พี่มาจากไหนนะพี่
อุทัยธานีครับ
อุทัย ที่นู่นมีอู่ช่างเนี่ยพี่แถวนู้นอ่ะ <laughs> อันนี้มาทำอะไรบ้างพี่
เอา ร้อยห้าสิบ
ไล่ข้างร้อยห้าสิบ
อ๋อ ชุดไล่ข้างทั้งหมดเลย แล้วก็อัพไปร้อยห้าสิบด้วย อ๋อ วาล์วโต อ่าโอเค ได้ครับ พวกติด ฟังเสียงก่อน โอ้เครื่องยังดีอยู่เลยอ่ะหรือทำสีใหม่
ทำสี
โอ้ แม่ดูเครื่องใหม่เลย เออนั่นแหละของมันละ ล็อกน็อตหมดแล้วนะ นี่จะวิ่งออกหน้าอีก นี่
ฝั่งนี้ไม่ได้ลองอ่ะ
ไม่เป็นไร มันล็อกสองตัวหรือสามตัว
ไอ้สองสองตัว
เดี๋ยวขูดท้ายเองที่นาไม่ตรง
อ่าสองตัวเพราะไม่เป็นไร
อะไรหมุนนะ
อ่ะ เดี๋ยว โอ้โห อะไรมันดังอะ โละเลยอะ เสียงเหมือนวาล์วมันห่าง เนี่ยครับ อ่ะแป๊บนึง อ่ะนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังรื้อนะครับ แสดงว่าไม่ได้ถอดออกเลยมั้งเนี่ยพ่นทับเลย
รวมกันนะคนต้องรวมเนาะ
ครับ ดูซินที่รั่วไหม โอ้โหกระดุมดินวิ่งไปขูดสักหน่อยนะ
บนทับเลย
ครับ อ่ะเดี๋ยวก็รื้อฝาสูบออก แล้วก็เดี๋ยวจะดู วาล์วนะครับว่า มัน มันเหมือนมันดังที่วาล์วนะ มันจะมีสองอย่างเสียงเมื่อกี้ไม่ไม่ข้อกับ นั่นเนี่ยวาล์ว อ่ะเดี๋ยวโอเคนะครับเดี๋ยวรื้อเสร็จจะถ่ายดูอีกทีนะครับ อ่ะจากเสียงเมื่อกี้นะครับ ที่บอกว่าน่าจะวาล์วห่างครับมันก็ห่างจริงนะครับนี่ ห่างประมาณเซนครึ่งนะครับ <laughs> ไม่ใช่ศูนย์จุดสองนี่เซนครึ่ง <laughs> อ้าวทอด
มันจะอ่อง
อะไรอ่ะ
ปั๊มอ่ะ
ไม่เป็นไรดึงเลยดึงออกฝาเลย นี่อีกตัวแน่นอน มาดึงมาเลย
ออกมา
หมดยังนอนอ่ะ
อย่าปั๊ม เห็นช่วย
เนี่ยเนี่ยขอหน่อยค่อยเปาะๆตรงนี้เนี่ย ข้างหลังมันต้องตอกอะไรงั้นค่อย มาไหม โอเคพอแล้ว มาว้าว อ่าโอ้โหสปริงเดิมนะครับ อันนี้ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องมั้ยเนี่ยพี่
เพิ่งถ่ายมา
โอ้ดำจังเลยขนาดนี้ เหมือนเครื่องซึ่งเพิ่งซื้อมา
ครับเพิ่งซื้อ
อ๋อเครื่องมือสอง
ครับ
แสดงว่าโอ้โหเขาไม่เคยถ่ายเลยนะเครื่องเนี่ย
ดำ
มันดำติดเลยนะเนี่ยมันดูเลยเนี่ยนี่ บีบจะระบีเลยเนี่ย โอ้โห ดีเลยที่ลือนะพี่เดี๋ยว เดี๋ยวก็ไปตันในรูน้ำมันเครื่อง บุกล้างเอี่ยมนะถ้ามีรอยดำหักอีกตัวเนี่ยค่าตัว
เปลี่ยนคือมา
ไม่เปลี่ยนนะ ไม่ต้องแกะฝาข้างไอเนี้ย
ไปจับจับกัน
แกะแค่ลูกเบี้ยวกับไอ้นี่ออก ตุ่มเนี่ยนี่พี่เปลี่ยน
บอกอาจารย์เลี้ยงด้วย
เติมต้มแต่งอ่ะ
ฮะ
เติมต้มแต่งไง
อืม
ไก่ เค เอฟ ซี
เดี๋ยวก็สปริงมาใส่เขา
แม่ไม่มีตังค์อะแม่เติมน้ำมันอาจารย์เลย
โหของก็ขาดช่วงเนี้ยสปริงวาล์วหายาก
หนาว
ลมพัดมา
อ่านะครับนี่คราบมันจะดำๆนะครับเนี่ยนะ โอ้ เหนียวนึบเลยนะ
ไม่ได้ ไม่ได้ขันนี่ก็ได้
อะไรอะ
ที่ปูขันนี่ก็ได้
ปล่อยเนื้อปล่อยน้ำอ่ะอะไรวะ
แบบนี้นะ
ถ่ายได้ด้วยนะ
มีที่จะเยอะตรง
ไม่ออกอะ ไม่ออกก็บอกปล่อยเลย ออกแล้วรอยเปิดแล้วก็ ปิดไปเลย อย่าลืม อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตไปทำอะไรแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลานะครับ แต่ว่าอะไรปอกเปิดอันนี้ผมทำร้อยไว้หมดแล้วนะครับก็เหลือแค่ สปริงสปริงก็ทำไปแล้ว เหลือนะครับตุ้มเบี้ยวสองอย่างนะครับ อ่ะ ไม่เห็นสี อ่ะโอเคนะครับ
โอเค
อ่ะนะครับผมตอนนี้ก็ แต่ตุ้มมาใส่แล้วนะครับนี่ครับตุ้มดามนะครับนี่แน่นแน่นะ
เอาแบบขี่ไปแล้วหลุดน่ะ
อัดให้เต็มที่เลย <laughs> แล้วก็ไอ้ตัวนี้ด้วยเบี้ยวเอาเบี้ยวมาด้วยอ่าแล้วเบี้ยว อ่านี่นะครับจะเป็นเบี้ยวแต่ง อ่า นี่นะครับประมาณนี้นะครับหาอะไร
หาที่มัน
นี่อยู่นี้เปล่า
เออว่ะใส่ตรงนี้ว่ะ
ได้ล้างทีเดียวเลย
ไม่ได้ล้างเลย
ตุ้มตัวนี้มันใหญ่ขึ้นนะ
ไม่ลดให้มัน ไรเบา นี่ไงตุ้มเดิม ดูดิ เห็นรอยเจียไหม ไอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้มันหายไป เนี่ยมันจะเบาขึ้นแล้วก็ดาม ดามรอบกันขาด เพราะถ้ารถทำสปริงพวกเนี้ยรอบจะเยอะ มันชอบขาดเนี่ย เอาไอ้น้ำมันตั้งอยู่ดิ แล้วก็เบี้ยวนี่ เบี้ยวเบี้ยวเดิมมันนี่ มันแตกต่างตรงนี้ มันมีสองโหนกของเดิมอ่ะอันนี้เหลือโหนกเดียว เพื่อให้เตะน้ำมันได้ดีกว่า แล้วก็เดินองศาให้มันแก่ขึ้น รอยเชื่อม มันเยอะไงพวกเนี้ย เบี้ยว ผมไม่รู้ว่าถ้ามี สีดำๆติดในเครื่องอะไรก็หักอีกอะวันเนี้ยคาตัว
โอ้โหมันมีมันมีตรงไหนขาววะเนี่ย
เอาให้เอี่ยมด้วย
โอ้แค่แค่พ่นฝาข้างนี่ก็ดำเต็มตัวเลยแม่งกระเด็นติดเต็มเลยอะ
อ่ะ เดี๋ยวเอาลูกสูบออกด้วย อ่ะโอเคนะครับตามนี้ครับเดี๋ยวใช้แกะลูกสูบออกนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าแหวนลูกสูบมันดีหรือเปล่านะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยว อ่าเช็คตรง ปากกระบอกนะครับก็เป็นเงื่อนเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ไม่มีผลอะไรแล้วนะครับเพราะว่ายังไงก็เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับทำไปร้อยห้าสิบนะครับ
เสียไหมอ่ะ
ดี
ดี มันเบี้ยว
ไม่เป็นไร อ่ะนี่นะครับลูกเดิมนะครับเป็นร้อยยี่นะครับผม แล้วก็นี่สายพานเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับน่าจะเป็นสายพาน
เดี๋ยวขอไปกินข้าวกลับมาเสร็จพอดีเนี่ย
มิซูบิชิ นะครับโอเค
น้องแก
แล้วอ่ะนี่เข้าก่อน เฮ้ย
เขาเขาไปกินข้าวกลับมาเสร็จพอดีอ่ะ
อะไรชุดเราไปไหนเมื่อกี้
วางมันอะไรชุดก็อยู่นั่นน่ะ
อ๋อนี่ อะไรชุดนะครับ นี่ ร้อยห้าสิบแล้วก็สปริงวาล์วแต่งนะครับ สปริงวาล์วแต่งแล้วก็สปริง อ่ากวนานะครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีสปริงวาล์วแต่ง สเต็ปใหม่นะครับอ่าผมสั่งทำมาเป็นพิเศษนะครับ ผมจะเน้นขดให้ห่างกว่านี้นะครับ แล้วก็เพิ่มขนาดสปริงให้ใหญ่ขึ้นอีกแล้วก็ อ่า เดี๋ยวมัน อ่านะครับนี่นะครับของของที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มันจะเป็นลวดประมาณ สามมิลนะครับ ตอนนี้ผมสั่งทำมาใหม่นะครับเอาไป สามจุดห้า นะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นอีกนะครับเพื่อเพื่อเพิ่มความแข็งนะครับ แล้วก็ยาวเท่าเดิมนะครับแต่ว่า จะลด จะลดอ่าลอนนี่ลงนะครับอย่างอย่างนี้มันมีอ่าเจ็ดลอนนะครับกับวิธีการนับนะครับ นี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณนี้ครับประมาณเจ็ดนะครับเดี๋ยวจะจะจะลดลงอีก ให้มันเหลือน้อยลงนะครับแต่ว่าให้ยืดเท่าเดิมนะครับ เพื่อที่ให้ขดมันห่างขึ้นนะครับเพื่อสำหรับรถมีแคมเลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนกันบ่อยนะครับ ทีเดียวให้จบไปเลย ก็เดี๋ยวผมจะต้องมาลองทดลองใช้ดูก่อนนะครับว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ ทักหาได้นะครับ อ่าสปริงนะครับ เดี๋ยวอันนี้สั่งเป็นแบรนด์ของตัวเองเลยนะครับอ่าสั่งโรงงานผลิตเลยนะครับผม อ่า อ่ะนะครับเดี๋ยวจะถอดโม่มากึงนะครับ อ่ากึงไล่เบาสักหน่อยเจ้าของให้ ไล่เบาด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวถอดออก แล้วก็ ใส่ลูกสูบแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูวาล์วโตกันหน่อยนะครับ อ่ะนี่นะครับ อันนี้จะจะเป็นวาล์วสามแปดซีซีนะครับ ก็ถือว่าสำหรับยันมานี่ก็ ถือว่ากำลังใช้นะครับวาล์วเบอร์นี้นะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ไปมันก็เสี่ยงที่ว่า จะตีบ่าวาล์วรอบหน้านะครับ อาจจะโดนตาน้ำได้นะครับ อ่าโอเคแล้วก็นี่เปิด port ให้แล้วนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจวาล์วโตก็ทักหาได้นะครับ อ่าส่งฝามาได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมใส่วาล์วแป๊บนึงนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มปิดฝาสูบแล้วนะครับ อ่ะใส่ประเก็น อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวก็ฝาสูบ อ่ะนี่นะครับ วาล์วก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ อ่ะปิดไปเลยฝาสูบ อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยว ประกอบตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ฝาสูบอัดอัดไปแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนได้
อ่ะ อัดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่วาล์วแล้วเดี๋ยวจะตั้งวาล์วนะครับตอนนี้ เอาโม่ไปกึงมานะครับเนี่ยครับ ก็เหลือประมาณน่าจะสิบเก้าโลนะครับ จากประสบการณ์ที่เคยกึงมานะครับน่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่ากึงลงไปยุบยุบไปเยอะเหมือนกันนะครับ
กึ่งให้มันมาก
อืม กึงจนแบบไม่ต้องชั่งอ่ะกึงรู้เลยกิโลเนี่ย <laughs> จะผิดพลาดไม่เกินโลนึงอะ เนี่ยนะอยู่ประมาณสิบเก้า มันยี่สิบสี่ของเดิม อ่ะผ่านไป โอ้ยปวดเขา นี่ล้างออกเต็มที่แล้วครับได้ขนาดนี้นะครับ โอ้ ไอตัวนี้ หลอดไม่มีนะ เดี๋ยวดูที่จะเร่งได้ป่ะ เดี๋ยวต้องไม่มีต้องหาหลอดมาใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะครับตอนนี้ก็เหลือปิดแค่ฝาข้างนะครับก็ถอดมาเปลี่ยนไอ้นี้ด้วยนะครับนี่ซีลมือหมุนนะครับผม ก็เปลี่ยนกันไว้เลยนะครับ รั่วไม่รั่วก็เดี๋ยวบางทีมันรั่วขึ้นมามันจะเสียเวลาถอดอีกนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว ประกอบเสร็จเดี๋ยวจะมาให้อ่าฟังเสียงดูนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเหลือตั้งวาล์วอย่างเดียวนะครับแล้วก็ปิดฝาวาล์ว อ่ะ อันนี้มีท่อแต่งมาด้วย อ๋อไอ้นี่นี่มันมามาใส่มาอยู่แล้วใช่ไหม คู่นี้
ไม่ใช่ ออกเก่า
อ๋อไอ้นี่นี่เพิ่งเอามาใหม่
แกปลายฝนนั่นนั่น
อ๋อ มันเป็นไอดีเดิมที่แรกท่อเดิมหมดเลยนะมั้งที่มาเมื่อกี้ อ๋อ นี่ช่างไหนเนี่ยหนุ่มหันคา นี่ ใบเท่าไหร่พี่เนี่ยท่อ
พันห้ารวมส่ง
สองพันห้าเฉพาะท่อนะ อ๋อ ไอเนี่ยไอเดีย สองพันห้าเท่ากัน โอ้โห โอ้ราคาก็พอได้เลยนะครับนี่ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้มารอฟังเสียงทีเดียวเลยดีกว่านะครับผม อ่ะนะครับผมตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ
ใครจะเอาน้ำเขียวอีกลูก เอาไหม
เดี๋ยวเช็คก่อนวาล์วยกปกติ โอเค ก็เหลือเติมน้ำนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องเดี๋ยวจะให้ช่าง ช่างฟุกติดให้ดูนะครับ ถ้าติดครั้งแรกไม่ติดทีละร้อย <laughs> หักค่าตัวเนี่ย
เขาเรียกว่าฟุกเก็ตเข็ม
ระวังหกนะ
ติดเป็นตะโดนทางเจ็ดเข็ม
อืม
อ้าวโหเติมผิด
มันจะล้นเลย
พอดีนะฟุก
เหลือไว้ใส่เหลือไว้ใส่ละครึ่งกะลัง
ฟุก โหใส่หินจัดเลยเนี่ยงานหนัก เอลกู มึงจะเอาน้ำหรือจะเอาลัง
อืม
เอาลังเออพอน้ำไว้
อืม
เอาลังกิน
อ่ะปิดฝาลองดูดิ
อ้าว อุ้ย
แกใส่ตรงมั้ยเนี่ยปั๊มเนี่ย
ไม่ตรงอ่ะผมนี่พอเข้าไปปุ๊บผมนี่เสียงอะไรป๊อกก็ไม่รู้อ่ะ
อ่าเอาไปรู้ว่าหักห้าร้อยนะหวีอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับข้าเลยเนี่ย ขันยังเนี่ย
หวี
หาฝาก่อน
ฝาอะไรครับ
ฝามัน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นโน่นไปไอ้ดำๆเนี่ยโอลิงอ่ะ เห็นไหมน่ะ
อ้าวลอตตี้อะดิมันถอดแล้วผมเห็นเขานั่งแกะอยู่
ข้าเพิ่งมา
ไม่ใช่ถามพี่เขาได้นะพี่ผู้หญิง
ข้าเพิ่งมาใส่แค่ฝา ฟุกเก็บเข็มฟันต่างหาก นี่จะได้ไหมเนี่ยตึงพอไหมเนี่ยหำว่าตึงขนาดนี้พอ
โอ้ตึงก็
ฮะ
อ้าว
ย่อนนะพี่ติ
อ้าวโหเป็นเรื่องเลย
ย่อนอีกย่อนอีก
โอ้
เหนื่อยใจเลยแต่เนี่ยกู
เอาเบอร์เอาเบอร์ เบอร์สิบสอง
แล้วผมจะ
ย่อนเอาแค่น็อตเขายันพอดีเนี่ยเนี่ย นี่ไงย่อนนี่นะ เบอร์สิบสองเลย
เอาอีกไม่กูค้ำมาแล้ว
อืม ลูกนี้ใหญ่ตึงมาก
มึงแล้วต้องขันนี่ออกด้วย
มีเบอร์สิบไหมล่ะ
เจอเลย
เอางี้เลย
ถึงเออ พอยัง
ลองดูต้องขันขันนี้เข้าไปก่อน อีกหายตึงเลย หย่อนไหม มาเนี่ย
มาก็มา
อ่ะพวกลองดิอย่าอย่าอย่าเพิ่งติดนะเดี๋ยวลองดูปั๊มก่อน เบาก่อน เดี๋ยวเร่งให้อ่ะหมุน
เอาไอ้นี้ก่อนใช่ไหม
อืม
เฮ้ยบอกให้หันกล้องมานี่
อืมเดี๋ยวเราลองหมุนดูก่อน
ต้นไม้
น้ำมันยังไม่ได้เปิดอ่ะ
เอาไปดิ
คงจะลงอ่ะ
เครื่องขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น
มาแล้ว
จะได้จะติดนะ
เฮ้ยจะหัก
น้ำมันยังไม่มา
ชั่วโมงอ่ะ โอ้โห
ลองดึงดิลองดึงสายน้ำมันออกน้ำมันออกวะเนี่ย
น้ำมันเขาดูดออกเลย
อ่าน้ำมันดูดออกไหมเหรอ
โอ้โหไม่ดูดก็ไม่มี
อ้าวแล้วมันจะไม่ติดไงรถอ่ะ
โอ้
เอาน้ำมันมาเติม หมุนให้ตายก็ไม่ติด
ใช่แหละลองเนี่ย
น้อง
อ่า
ลองติดทองเลยสินะ
ไปเอาน้ำมันล้างเครื่องมา
ผมบอกสั่งตัดขาแล้ว
น้ำมันน้ำมันอยู่ไหนกันเนี่ย้
โอ ไม่ออกสักหยดเลยเนี่ย
น้ำมันไม่มีอ่ะ
น้ำมันเราอ่ะ เดี๋ยวบอกน้ำหมดไปแล้ว
เอาผมจะซื้อมา อยู่ไหนวะ
ลองก่อนอืมไม่ให้กลับบ้านนะไม่กินอ่ะ
ไปดูดิ
อืมไม่กินไม่ให้กลับนะ
เอากล้วยใส่
เอาอะไรนะ
เนี่ย
ไม่กินไม่ให้กลับให้นอนนี่ถึงเช้าห้ามทำมารับ
เอาหมดเลยไหม
จะหมดเลยเอาเอาแค่ติดอะ เอาแค่เบิร์นสองทีหมดอะพอ
มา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 
พอ
มันมีของเขาอีกหน่อยไหมไหน นู่นน่ะ
ไหมคะ สวัสดีค่ะด้วยค่ะ
ผมบอกแล้ว
มาเติมเลยน้ำมันยังไม่ลงเลย
ดูฝันเลยดูฝันเลย กี่เห็นฝันแวบๆไม่
โอ้โห มีถึงหลอด ออกมาแล้ว
อย่ายิ้มสิ
เอา ออกติดดิ
ติดเลยใช่ไหม
มันจะติดเลยดิเดี๋ยวดูก่อนเขาเร่งค้างเปล่าเอามือหมุนวะ อย่าไปเสี่ยง เอา นี่ก็สงสัยหวีอย่างเดียวเนี่ยกลัวหวีอย่างเดียวเนี่ยที่ว่าไม่ให้ติดเนี่ย
ผมค่อยๆใส่อ่ะ มันไม่หักหรอก
หมุนเลยเข้าล็อกยังละมือหมุนละ
มาแล้ว อีก ไม่ต้องหมุนแรง โอเคติดเลย
หันหน่อยดีกว่ามั้งเนาะ
อ่ะอ่ะบุดหัน
หันหันปุ๊บหันเข้านู้นจะไหนก็สั่งเลยที่
เดี๋ยวโดนด่าเนาะ
เบสเลย
พอไหม
อ่ะพอ
มันไม่ดังไม่ดังถึงอนามัยแต่พอหัน
ยังไม่ทัน
อ่ะ
ยังยังไม่ทันติดเลย ลาแล้ว
แต่ก็จะมีมี
เสียงผิดเลยอ่ะ รู้สึกว่ามันเงียบนี่กว่าเดิมอีกเนี่ย
โตหรือว่า
ฮะ
โตหรือว่า
ไปหาหลอด หาหลอดมาใส่หน่อยดิเนี่ย มีไหมหลอดเก่าอ่ะ ฮะ
เอาหน่อยนึงแล้วผมเพิ่งแกะ
เอาเลยเอามาใส่เลย ด่วน
ไปหา
เครื่องมันเร่งไม่ได้เนี่ย
นี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยหลอดตัวเนี้ยเนี่ย ในสายเนี่ย
ไม่มันมันอยู่ตรงไหนผมไม่เคยเก็บอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะโอเคนะครับมันมีปัญหานะครับเรื่องหลอดน้ำมันนะครับ เนี่ยนะครับสายมันมันต้องเป็นสายที่มีหลอดนะครับพวกนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปหาแป๊บนึงนะครับ
ถ้าแค่คิดว่า
อ่ะนะครับผมก็เมื่อกี้มันมีปัญหานิดนึงนะครับ
มันจะไปใส่ทำอะไรอ่ะมันก็หมุนไม่ได้ดิ
อ่าเกี่ยวกับหัวฉีดนะครับ
เอาออกสิ
เวลาเร่งแล้วมันมีอาการ รัวนะครับรัวสะดุดควันขาวนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ แกะเปลี่ยนมามาแล้วนะครับหัวฉีดนะครับ
หมุนอ่ะ
คือหัวฉีดมันตายนะครับ
หมุนลองหมุนยัดอัดเข้าไป
เราสังเกตดูง่ายๆนะครับ อย่างหัวฉีดตายนะครับ มันจะมีแกนอยู่กลางนะครับนี่ลองดูสังเกตดูนะครับ
อัดเข้าไปอย่าไปหมุนรวม
แกนแหลมๆนะครับ หัวฉีดดีมันจะต้องดึงออกได้นะครับ อ่านี่แน่นตึ๊บเลย
อืม
อ่า แต่ก็กว่าจะแกะออกมาได้นะครับ โอ้โหเยินเลยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้หลังตีดูนะครับ อ่า ตอนนี้เปลี่ยนหัวฉีดใหม่
เอ้ยทางไหนวะ
ฉีดใหม่หัวฉีดแท้นะครับ อืมอืม
ล็อกตัว
เดินเบาหน่อยเดินเบาหน่อย เบาเดินเบา ล็อกแท่นก่อนล็อกแท่นก่อน ลงแล้วลงแล้ว
เอ้ามันจะว่าอย่างนี้เนี่ยมันไม่โดน
<laughs> เดี๋ยวหาหาที่ล็อกดีๆหน่อยดิเนี่ยเดี๋ยวพันมันนี้หน่อยไหม ไอ้นี่มันไม่ค่อยจะดีอ่ะ อ่ะ อืม
โอ้อะไร
อ่ะหมุนมา
มันดังไม่เพราะ
เฮ้ย
ต้องล็อกให้มันแน่น
ดังค่อยๆนะครับ อืมอ่ะก็จะเบาๆประมาณนี้นะครับ ก็ลูกปั๊มมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ อ่านี่ อ่า อ่ะฮะ มันเบามากไม่ได้อะ เดินเบาไม่ค่อยอยู่ อ่ามันเดินเบาไม่ค่อยอยู่นะครับคือหมายถึงว่าลูกปั๊มมันไม่ค่อยดีนะครับ ก็เมื่อกี้ ตอนที่ลองผมไม่ได้ถ่ายดูนะครับเมื่อกี้เอาลูกปั๊มตัวไหนใส่อยู่นะ นี่นะ เอาเรือนปั๊มตัวนี้ใส่นะครับก็พอดียืมจากอีกเครื่องหนึ่งมานะครับ อ่า เสียงมันโอเคกว่านี้นะครับทีแรกนะครับ เอาลบลบลบ <laughs> อ่ะเสียงก็ประมาณนี้นะครับคืออาการที่มันรัวๆเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้มันก็มีตัดรอบท้ายนิดหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำมันมันน้อยนะครับ น้ำมันในถังนะครับ นี่นะครับ ไม่มีติดกองเลย พวกเรากำลังกันหน่อย อ่ะลองดิ สู้ดิไหม
ไม่หอบเลยเนี่ย
อย่าให้ดับความมือนะเออ อัดอีกอัดอีก อัดอีก ควันไม่มีออกเลย มาเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายแทนหน่อยดิเดี๋ยวพี่ลอง เครื่องอะมันอยากจะหอบอยู่แล้วเนี่ย เวลามันหลบนิดๆมันมันจะเริ่มหอบ อ่ะ จากวิ่งล้อยางอ่ะจะออกตัวก็จะมานี่เลย รู้จัก ดูเหมือนปั๊มพี่มันจะไม่ไหว
มันไม่มันดังไม่เหมือนตัวปั๊มนั่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวพอพอมันจะดับแล้วควันยังไม่มีเลยอ่ะเออ
มันดังไม่เหมือนนี่อันนั้นเลยอันนั้นดี
อืม แต่งั้นพี่ก็ต้องใช้อย่างนี้ไปก่อน
ครับ
หรือมีทุนก็ไปเปลี่ยนปั๊มเอาแต่ปั๊มแน่นอนเลยพอดูแล้วมันมันจะไม่ไหวเลยปั๊มเวลาเรามันจะดับแล้วมันไม่ออกเลยควันอ่ะ เหมือนน้ำมันมันไม่พอดันอ่ะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับก็ มา
ไม่เปลี่ยนไปเลย
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะอัพเครื่องหรือว่าอยากจะแปลงตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ติดต่อเบอร์นี้นะครับ
งบหมด ใส่หอกที่ตัง
อ่าศูนย์แปดเจ็ดสามหนึ่งสองเจ็ดเก้าแปดเก้านะครับ
เสียงดี
ก็เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ